ก็โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในไม่พูดดีกว่าก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าเราก็อยู่กันใน map Blox Fruits โอเคก็วันนี้พระองค์ทรงสุ่มผลนะครับสัตว์สุ่มได้ผลสไปเฮียโอเคทุกคนวันนี้เนี่ยพระองค์นะครับจะทรงล่าค่าหัวแล้วตอนนี้พระองค์ทรงเทสดีด้วย
Hãy cứ vô tư và lạc quan lên em ơi, chỉ là không yêu thương thôi, sao nước mắt phải rơi.
มึงว่ากูตึงวะล่ะไอ้เฮียโอเคใครที่อยากไปดูแล้วเนี่ยก็ไปดูเลยนะกดไลค์ให้กูด้วยวันนี้พระองค์ก็จะใช้ผลโมจินะทุกคน คนเห็นอะไรนั่นไหม อุ้ยสวัสดีเจ้าหนู ทุกคนเห็นนี่ไหมเห็นใช่ไหมล่ะ อ่ามึงตายแน่ๆเลยนะ เรียบร้อยโอเคตอนนี้พระองค์ก็ได้ทำทรงย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนั่นเขากำลัง พี วี ตรงนั้นอยู่เดี๋ยวพระองค์จะไปแล้วนะพระองค์มาแล้วพระองค์มาแล้วครับโอ้เหมือนเขาจะ พี วี พี กันอยู่บนฟ้าพระองค์ขออนุญาตสร้างเหงือกเหลือกเปลือกนะครับพระองค์มาแล้ว วะ พระองค์ไม่ได้เล่นนานเลย เอ้า ฮาคิเอ้ยไม่ใช่ฮาคิโซไม่มานะครับวัยรุ่น สัตว์ เรียบร้อย โดนพระองค์สอยแน่เลย เออ ทำไมคีย์บอร์ดกูกด แซด ไม่ได้ อ้าวไอ อย่างนี้พระองค์ไม่ชอบโดนจะประหารชีวิตนะครับ เริ่มไม่ไหวละ เฮ้ย เอ้าเอ้า ชิป พระองค์ทรงหนีครับวัยรุ่น ไม่จะอยู่ให้มึงฆ่าเลยควายมันตามมาแล้วนะครับ ไม่ได้เก่งที่อะไรหรอกมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์ตอนนี้ เพิ่งตื่นนะครับพระองค์เพิ่งตื่นกูงงมากเลยนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดไม่ได้เอียงด้วยกูว่าอะไรสัตว์ โอหลีชีต เรียบร้อย พระองค์ทรงคิวนะครับ
ใครกำลังหาร้านเติม Robux ร้านกด game pass หรือไก่ตันราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ผมขอแนะนำที่นี่ครับ Smokebux ร้านบริการกดผลกด game pass แถมยัง rate แปดอีก แถมยังมีขายไก่ตันอีก ไปซื้อเลยตอนนี้
ชิหายแล้ว อ้าวพระองค์ทรงเคนหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับว้าว สิบห้า เอ็ม โดนกู ลุงอีกกูไปเล่นสายดาบดีกว่า เรียบร้อยแบบ สิบห้า เอ็ม ตาย เฮ้ย What? อ๋อเซิร์ฟปิ้งเยี่ยม What? สัตว์มึงเจอกูเหี้ย คิดว่าจะหนีรอดเหรอ ควาย โง่ เออ ดีเซิร์ฟปิ้งนะครับ ว้าว เซิร์ฟปิ้ง โอเค มีคนจะ พี วี พี กับพระองค์แล้ว เรียบร้อย พระองค์ทรง easy นะครับ เอาเอาดีดนะครับ ไอ้นี่โดนตัวไหนมา เดี๋ยวจับส่งตำรวจนะครับ โว้ โอ้ my god ไอเพิ่งรู้ มันบั๊กหรือ holy shit งั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะ เฮ้ย ลูกน้อง ย้ายเซิร์ฟให้ข้าหน่อย เพื่อนๆ ตอนนี้พระองค์ได้ทำการทรงย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อย พระองค์เล่นพระสายผลด้วย ไม่น่ารักเลย มึงจะไปไหน โอ้ my god ลูกอีเสือก วันนี้พระองค์ทรง ฆ่าได้แค่นี้ ค่าหัวกูตกด้วย โอเค ทุกคนก็ขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กูด้วย แล้วก็นะครับนะ โอเค บ๊ายบายครับผม